วันนี้ คึกคักแต่เช้าเลยค่ะน้องอันดามันนะ เดินไปเดินมาไม่รู้เป็นไรนะอยากอาบน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ อันดาเนี่ยดูสิคะ คึกคักมากเลยเดินไม่หยุด
แดงสวัสดี
วันนี้คึกคักแต่เช้าเลย ไม่รู้เป็นอะไรหืออ้าวมีอะไรด้วย คึกคักมากเลยค่ะน้องอันดา อืม ถอยไป อันนี้เอง ยกมือนี่ ไม่ถึงด้วย
ลงไปอะไรนั่นละเอาจุ่ม
อืม
ผู้ติดตามสองหมื่นสาม สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าหมื่น
อ้าว
ไม่มีแรง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอันดาด้วยนะคะทางช่องพายอันดามันค่ะ ครับกันเร็ว ครับ
อยากอาบน้ำเออมันดาเออ
ให้เป็นกอเลย
ตัวไหนคือ
สวัสดีค่ะมาพบช่องน้องอันดามันอีกแล้วนะคะ น้องอันดามันยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะเพราะยายลักกี้อาบก่อนนะวันนี้ ต้องอาบทีละคนหนึ่งอันดา
ไปกวนเขากวน เดินเดิน ทำออกแล้วนั่นนั่นนั่น
อย่ามีรถนะจะได้ติดเลย
อยากรถรถนะรถไปก็โอเค
เราไปทำติด
ไปแล้ว มุกติดตรงนี้
ตู้ลงซ้ำ
อย่างใช้กุญแจอยู่ไหน มาดู น้องอันดานะคะ นู่นยายลักกี้โชว์อะไรยายแล้ว ในกระเป๋าเหรอ ขณะยังเราอาบน้ำอยู่นะคะต้องมอมแมมไปก่อน ยายลักกี้ยังเล่นสายน้ำคนเดียวเลยค่ะยังไม่ได้แบ่งน้องอันดาเลย <coughs> นั่นอัญญา <laughs> อันดาชูอะไรมีเกี้ยวออกไหมเออไม่มี